ว่าแกงหน่อไม้มื้อหนึ่งสองเทื่อ ว่าน้องพรน่ะแกงหน่อไม้มื้อหนึ่งสองเทื่อว่ะ
บ่ฮู้ละ บางทีมื้อนึง
บ่มั่นใจติ บ่บ่มั่นใจต้องให้ อันเอื้อยมาแกง บ้านเนาะพี่น้องก็เปิดคลิปเปิดภาพมานี่ก็มา แวะเวียนมาหาน้องพันธุ์กันเด้อพี่น้องเนาะ
แล้วแข่งมาละ
พิงว่า มีข่าวว่าไปหาหน่อไม้หน่อมันเนาะ
พันลงมา
เงิน ลงป่าแล้วบ่ เนาะ
พัน ลุงโลดเจอที่ลูก
อันตัดเราเลย
โอ้ทางนี้ไปตู้ บอกหน่อไม้ประตูนี่
แม่น
หน่อไม้ยังอันนี้
ไม่ไล่
โอ้ ไปหานี่
นางพัน
โอ้ ของพันเนาะ
ลำพันเนี่ยโอ้ย
เจ้า เปียเปียเอาให้มาปั่นกินข้าวจากปั่นกัน อยากข้าวนี่
เออ
มูดจ้ามูดมูดบาด
โดยเฮ็ดยังเทือนน่ะ
พวม
กินข้าว
กินข้าว
เออ
มาทันกินกินเท่านี้ ต้องมาได้ปั่นกินแต่เช้าคนนี้
หม้อยังไงน่ะ
หมอหน่อไม้
หม้อไม้
ดู ดูแม่แต่ต้องมากินกันไป
เออแบบนี้
หาหน่อไม้อีกที
ไปเอาเจอปอกเอาทีนึงนะ ไปไป
โอ้ ไม่เอาหม้อไม้เพิ่น โอ้โห ฮอต ให้เปิดบ่ล่ะกินยังบ่ทันเห็นเนาะข้าวครับ ฮ้อนบ่หน่วยจับคือฮ้อนแท้ หายที่พดยามได้สิได้กินน่ะนี่
ไก่สิได้กินแล้วมันทนให้
ที่จืดน่ะมาพด ก็ดีกลับทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสุคน เนาะมื้อนี้ก็ แวะเวียนมาหาเจ้าของพันธุ์เพิ่นอัปเดต ไปกับไผนะ
ไปกับแม่
ไปกับแม่
โดย
หลายๆบ่จะบอกหน้าถอยเห็นนะกันในอัน
บ่พอกิน
เออ
อันนี้แกงตัวนั้นนะต้ม
อ๋อ ไปแต่เช้าพุ่นติ
โดยไปแต่6 โมง
อ่า
คดีหนึ่งเข้าแล้วแล้วก็ไปเลย
มีข่าวแล้วเราก็ไปเลย
โดย
เออ ตื่นแต่เช้าขนาดเนาะ
โดย
ย่างไป
โดยยังจนใกล้สิฮอดบ้านนาบ่อแล้วบ่มีหน่อไม้
เป็นตอนนี้ก็จนเที่ยงกว่าเนาะ
โดย
ยังบ่ได้ข้าวเช้าติ
โดย
บ่สั่นแผลบๆบ่เจ้า <laughs> เนาะ แต่เช้าเราก็ยังไม่เข้ากินน้ำพี่น้องเลย แม่เจ้าได้หลายบ่แม่เจ้า
ก็พอกิน
พอลูก
ฮะ
พาแม่ไปหาหน่อไม้เดี๋ยวพ่อเจ้าลูกน้อย
โดย
ลูกเอาเวลาเราอยากกินนมเลย
ฮะ
แล้วลูกน้องเจ้าเราบ่อยากกินนมบ่
ก็ให้เรากินนมแต่เช้าแล้ว ตอนเที่ยงก็แม่กลับมาแล้วก็กินอีก
โอ
ก็พอเอาได้อยู่ทางน้องคันสบายแบบนี้ก็เอาได้
้ เพิ่น บ่ให้บ่เอวเนาะ
โดย
คำว่าเนี่ยเพิ่นบ่เป็นไข้เป็นหนาวเนาะ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะ
โดย
หาหน่อไม้ไล่เนาะหน่อไม้แถวบ้านเทิมนี่สิบ่หลายคืออยู่ทางพะลานตามเบิ่งนี่บ่แม่นเพิ่นทางเซโปนเนาะ
โดย
แถวเซโปนหลายดีเด้ เขาเจ้าหา
ทางเซโปนเห็นเพราะว่าเขาจะมี ไม้อย่างลายนะ ทาง บ้านน้องนี่หลายคนที่จะเห็นให้แหละ บอนสิหาหน่อไม้ก็น้อยๆก็บางทีก็ออกแน่บ่ออกแน่หลายบ้านหา
เออ ป่าน่ะไม่หน่อยแต่ว่าหลายหมู่บ้านมาหา
โดย
เออ
แล้วก็ หาทางนาบ่อก็มีแต่ น้ำบ่อใต้น้ำบ่อเหนือแล้วก็ปงหงโคนหา บ่อนเดียวกันค่ะ
อืม มันเป็นแบบ คล้ายๆว่า มองหาอยู่หากินนี่อยู่ระหว่างกลาง ของหมู่บ้านเนาะ
โดยส่วนหลายก็ มะหน่อไม้นี่ก็ใกล้กับบ้านนาบ่อกับวงโคนนี่ทางน้องก็ ไกลและย่างเอา
<laughs> ເພື່ອຍ່າງໄປຮອດເນາະ. ໂດຍ. ຂະໜາດແຄ່ວ່າໄປສວນໝ່ອງແມ່ຕູ້ ສວນນ້ອງພອນນີ້ພໍແຮງແລ້ວ.
ອັນນີ້ກວ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໄປເສັ້ນດຽວກັນຫວາ?
ບໍ່ ມັນໄກກວ່ານັ້ນອີກ. ໄດ້ແຕ່ນີ້ຮອດພະລານພຸ້ນບ່ອນຫາ.
ຊ່ຳນີ້ໄປຫາພະລານພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ອັນເຈົ້າຍ່າງໄປນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ເລາະອີກ.
ຕະຫຼາດໃຕ້ຫຼືຕະຫຼາດເໜືອ?
ຕະຫຼາດລົງໃຕ້ພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ໂຕ ໄກດີຊັ້ນເນາະ. ເອົາແກງນີ້ບໍ່ໄດ້ມີໝາກບວບໃສ່ບໍ່? ໝາກບວບເປັນໄດ້ບໍ່?
ມັນກໍມາເປັນຢູ່ ແຕ່ທາງເອື້ອຍເອົາແກງໝົດແລ້ວ.
ນ້ອງພອນເອົາໄປແກງແລ້ວຕິ?
ໂດຍ.
ມັນແກງແຕ່ລະເທື່ອມັນແກງດຸເນາະ. <laughs> ໂອ້ ໝາກບວບງາມເນາະ. ຫາກໃນບ້ານເຈົ້ານີ້ ໃບຍານາງຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໃບຍານາງຄືບໍ່ຫາເກັບໄປຂາຍ?
<laughs> ທາງແມ່ຕູ້ກໍລາວຈະມັກເກັບໄປຂາຍ ແຕ່ລາວເຖົ້າແລ້ວ ນີ້ກໍລາວບາງທີກໍໄປນຳລົດຫັ້ນໄດ້ ລະຍ່າງເອົາ ລາວບໍ່ຊ້ຳໄປແລ້ວ.
ມັນໄກເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິແລ້ວຜູ້ເຖົ້າເຫັນລາວໄປຍ່າງໝຸນປ່າໝຸນດອນຢູ່ກັບ ຄືຊິອັນຈັ່ງໃດຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ. ບາງທີກໍລາວໄປໃກ້ໆນີ້ ຕາມໂຄ້ງນີ້ກໍລາວກໍຊິຫຼົງທາງແລ້ວ.
ໄປໂຄ້ງແລ້ວຫຼົງທາງອະຕິ.
ໂດຍ.
ຕິແລ້ວແຫຼະ ລາວເຖົ້ານະ ລາວເປັນຮຸ່ງເນາະ. ເພື່ອລາວຊິອັນໄປຮອດກະເรีຍກຄ່ຳມືດຕື່ນຕາ. ໂອ້ ຈັກໂມງຈັກຍາມແລ້ວເຈົ້າ. ໜ້າຜູ້ນ້ອຍກໍຍັງພໍແຮງແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕຳໄດ້ບໍ່ຍານາງນີ້?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕຳ.
ໂດຍ ມັນຍັງບໍ່ທັນສຸກເດ້. ຫາທາງສຸກແລ້ວກິນເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຈັ່ງຕຳ.
ຄືຕຳໄວ້ຖ້າໄວ້ແຫຼະ ຢູ່ລະຫວ່າງລໍ ເຮົາກໍຕຳ ຕຳນັ້ນແລ້ວກໍຕຽມກະກຽມໄວ້. ເບິ່ງເພິ່ນຖອຍເດັດໃບຍານາງ ບາດນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ ໃຜຊິເປັນຄົນແກງນີ້? ໃຜຊິເປັນຄົນແກງ?
ທາງນ້ອງ.
ເຈົ້າເອງບໍ່?
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ເຄີຍກິນສີມືຈັກເທື່ອເດ້ນີ້.
<laughs>
ຈັກຊິອອກມາລົດຊາດແນວໃດເດ້ນີ້.
อยู่ให้ เพิ่นใบยานางหลายหลายพี่น้องเอ้ย พอลุงหนวดเคยไปเอารอบนึง ใบยานางอยู่ให้
ที่เลือกกลาง
ปอกก้านมันออกติ
โดย
คำว่าปอกนี่ มันเอาต่ำเป็นกลางบ่
โดย
เขามีเนี่ยเพิ่นบดเอาเนาะบางคนกับพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องบดได้บางคนก็ อันนี้จักอย่างยังบดนะ ไฟฟ้ายังบ่มีจี
มันแยงตะบันตะบัน
ผักกระแยงหามาเรียบร้อย อย่าบอกนะจะไปหาผักกระแยงให้ได้อีก
โดย
ยังบ่ได้อยู่
โดย
มีครัวคนใหม่ <laughs> มีครัวคนใหม่ ยังบ่ได้เตรียมพร้อมยัง ทางแม่เจ้ามันกินได้บ่จักผู้ เจ้าทางแม่เพิ่น
หิวข้าวก่อนแล้วกินก่อนเลย <laughs> หน่อไม้อยู่ตอนกิน
แม่เพิ่นก็ ต้มน้ำมันกันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่รู้พูด ใกล้กันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นประตูกับเพื่อน พ่อของน้องพรเพิ่นจะว่าเพื่อน นั่นเนี่ย ให้น้องพันธุ์เนาะลืม ลุงหนวดก็ได้ เอานำมันมาประเดดบัดนี้ ตำกระเบือแล้วไปหาเนี่ยผักกระแยงอีกนี่เนาะ
โดย
พอดีแล้ว กลับมาหน่อไม้มันก็สิเริ่ม ก็สิจืดก็สิได้แกงเลย ปั้นเข่าห้องท้องแล้วบ่มานี่
กินขนมเบาไลมาให้
โอ
มือ้ฉันยิกยิกยิก
สั่นยิกๆ
โดย
ไต่ตุนเนาะ พี่น้อง <laughs> หาหน่อไม้ เพื่อจะได้กินข้าว รอบหนึ่งโลจนว่ารุ่นจนตาลายเนาะ คกนี่ว่าตำกับเบือนะ คกปักเว้งนี่นะ
โดย
น้องไอ้คกเพิ่นก็ได้ แตก
ของอันนี้ตั้งแต่ทางน้องยังน้อย แต่ทางแม่ข้อยยังอยู่พุ่นแหละ
อันนี้ได้
โดย
ตัว จนแหลมบ่พี่น้องตรงนี้10 กว่าปีดิ
โดย
เจ้าก็ยังจื้อเนาะ เขาเบื่อบ่น่ะ
โดย
มองหอยเขามาได้เนาะ ปลาไปหลุมมันยังไกลกิน เลยพาไปสูงเนี่ย
บ่อนนี้ก็สิหักเลย
เอ๊บโอ้ไปเหยียบลงพอเฮกเลยฮะเนาะ ชอดตารางวะนะฮะ ตามไปนี่ได้บ่
โดย
เออ เฮ้ย ตามหันหน้ามาพี่เดินบุเห็น เพราะว่า มันลุงหนวดไปขอเองพุ่น ใส่พริกใส่ตามอายุด้วยนะ ใส่ตามอายุเด้อ อายุจะปีก็ใส่ตามนั่นแหละ เขาถามว่า จะใส่บ่เตียงทำไมเจ้าอายุทำอะไรเจ้า ต้องใส่ตามนั่น
โดย
ถ้าว่าบ่ซั่นแล้วมันสิบ่แซ่บ
<laughs>
เอ้าคำเจ้าใส่หน่อยกว่าอายุบ่ได้แซ่บเด้ ใส่ตามอายุบ่ <laughs> เอาน้องกระบุนไปบาทเนี่ย โอ้ยน้อยสบายดีเด้อ โดย ไปหาน้ำใหม่บ่ ฮะ ไปหาน้ำใหม่แม่บ่ บ่ได้ไป <laughs> ไปพอดียุงหามแล้ว
พอดีได้เจียมา
<laughs> เออ อ๋อ
มันมีน้ำ
อ่านเพื่อ มันจะนั่งละเอียดนี่ แตก จะมาจะแตกไม่ได้จัก <laughs> อยู่มา10 กว่าปี น้องพันทำขบเบือมือเดียวแตกบ่ <laughs> ปิดตำนานเลยนะพวกนี้ โอ้ตกนะหาไปยังไงนะ
ใจกี้กันรู้
ระวังเด้อ
เอื้อยพรบ่มักกินเผ็ดข่อยมักกินเผ็ด <laughs> โดย
ว่า ลาพรบ่กินเผ็ด
โดย
แต่เจ้ามากินเผ็ด โอ้เจ้าต้อง ใส่ ตามอายุแล้วก็ถือว่าเจ้าจักปี14
โดย
ลาพรอีก22เจ้าก็ใส่เลย38หน่วยเอ้ย36หน่วย
บ่ได้
เอ้าใส่บ่แซ่บ เห็นว่าเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกอีกี้เพิ่นว่า พอกินพริกเผ็ดๆจังได้ทันเพิ่นน่ะ
โอ้ข้างซ้ายบ่เคยตำเลย ตำมือข้างซ้าย
โอ้โอ้ แดกไว้เติบเนาะ โอ้ยังละเอียดเลย หมกพริกคนที่ยังบ่แตกอยู่ บ่มีพริกดิบติ
บ่มี มีแต่แบเอื้อยพรกินเบิดแล้ว
พริก เก่งครับอัน ตะพร ว่าแล้วแกงน้ำใหม่มื้อหนึ่งสองเทื่อ ว่าน้องพรน่ะแกงน้ำใหม่มื้อหนึ่งสองเทื่อว่ะ
บ่ฮู้ละบางทีมื้อนึง
ผมนึกว่าคงปิดตำนานมื้อนี้มันยังเนาะ ไปเติมเนาะ ตอนแรกไปหาผักกันแยงต่อดิ
โดย
นึกว่าต้องถ่ายตารางเด้อ เดี๋ยวต้องถ่ายตารางเด้อ
โดย
ตัดภาพมาให้พี่ มาเบิ่งทางแม่เพิ่นบาดแขนใหม่ให้กันพี่น้องทางนี้กัน ทางนี้ มันสิกินได้บ่นี่คือควงกระลวงกระลวงกระลวงอยู่ เด้อสบายดีสบายดี
มาเห็ดแกงกิน
ว้า
แกงหน่อไม้นี่
ไผเป็นครูไปใบกันพากระจาดเป็นเนาะ ลมพัดวนวนวนอยู่ โอ้เฮ้ย เนี่ย อยากเก่งหรือไม่ทางแม่อยากเก่งหรือไม่เนาะ ได้ยังใส่เฮ็ดบ่
ใส่ เห็ดชีสนี่
โอ้โหใส่เฮ็ดชิ้น
โดย
แกงหน่อไม้คือกันลองทางนี้ก็ได้ โอ้ไม่ตู้เห็นยังตู้นั่น หา ผักขะแยง ทางนั้นตำ
โอ้จากแบก
เอ๊ะถึงว่าทางแม่เห็นเข่าดิ
เอาจากแบกจาก ตีบ่เคยเห็นนักแบกคือว่า
งัวเขาได้บ่
งัวเองฮะ
งัวเจ้าของดิ
เอาผูกขึ้น
งัวเขาผูก ลูกมันกินบ่
คือจะแม่
<laughs> มีตู้พี่น้องแล้วก็หาผักขะแยงถ่าหลานนะ
แม่น ร้านฮิวแล้ว อยู่ห่าง แตกใช้ในตัวเองเลยอันนี้ก็หลับไม่จะไปเป็นกินอะไร
แม่ตู้บริกินปลาแดก
เจ้า
คลำปลาแดก คลำ เป็นโรคเยอะนะ
อยากลูกจังเลย
ปะเอาไว้กันเลย
ตาหมัวแล้วไม่จะกิน
เบิ่ง ทำอย่านาง เราก็เบื่อ
เขาจะพูดอันไหนแต่บางทีชี
ก็ไอ้ อากี แต่ปลาจิก
ไว้ได้ ยังไม่จืดบ่
แม่นละตกแตก
โคกแตก นี่จืดได้บ่ลองดู
จีนเลยไว้กันกันเจียเชื่อบะเย่เตียวบายบะกระเจ้าไปนา
จืดไว้แล้วทำไมไร จืดกับถอกน้ำมันจะนั่งลง
พระเจ้า
เลยเจ้า
เอาเรียงดอยโอ้ให้ยัดเจ้ายัดเจ้า
เอา
ว่าเอากินบ่ได้ เกิดเรียงดอยเจ้าเนี่ย
เรียง ที่ตักจะแทงจากำอายแต่จะมีเบอร์ดี คะแนนฉุกหรือกระตักลงกินน้ำกัน
ขะแยงเอา
อาย เฮ้ย คะแนนมันสุก
บ่ได้ใช้เฮ็ดชิ้นคือแม่บ่
หึ
แม่เจ้าคือใช้เฮ็ดชิ้นแกงอันแกงใช่
บ่
บ่ อืม จืดได้แล้วเบิ่งสีก็ฮู้
โดย
อืม
มาจะ
ยังชิมน้ำมันนะ
โดย
เอ้า ต้มใส่แป้งนัวบ่ซะ
โดย
เออ ก็เรียกว่าปรุงกัน ค่อย ใส่น้ำยานางค่อยปรุงมันหลัง สูตร เพิ่นมาสูตรใดเองเพิ่นน่ะ สูตร <laughs> อืม
ตัว
จืดแล้ว ได้มานางมาใส่บาด เอาบาด เปิดภาพมาที่ตื้อบานมาพี่น้องเว้ย ต้อง
สบายดีเด้อลูก
โดยน้องพัดบ่มั่นใจคือต้องออก มาอัน ซอย
ว้าท้อง
เลิกกันเลย เป็นไง
จะคุยกับคน
เออ ลุงหนวดบอกเพิ่น ใส่พริกตามอายุว่ะ
ว้าว
เออ
ไปช่วยเดี๋ยว
เฮ้
เอ้าช่วยเดี๋ยว มันจบไม่อะล่ะ มันเลิกตามบุเพชร
อืม มันเดือนหน่อยเดียวก็ถองเบิด บ่ใส่เบิดติ
จานมันโพดลูก
อืม
ตามลายโคตร
ตำกระเบือลายเบิดติ อืม ลายก็บ่แซ่บด้วยกระเบือเนาะ
ไม่
อืม
นี่ไหม
ฮะเอ้าลงมาบ่
กินข้าว
แจ้งแล้วกัน
เมื่อบางได้เรือบางชกได้ ตะบังอะไร
บ่มั่นใจติ บ่บ่มั่นใจต้องให้ อันเอื้อยมาแกง เออ
แซ่บดูว่าแซ่บแล้ว
เออ
คือก็ไม่ได้แซ่บด้วยลุงอะ
เออ
มากินข้าวนี่
โอ้เว้ยดูไปจีนังก็เอาไปจ่ายยวงได้
อ้าว เอ้า
ยาเถอะ
อันนี้ก็แกงหน่อไม้มาเจอแกงหน่อไม้มาจากดอนเดียวกัน โอ้พี่น้องเว้ย
ยี่ยี่ไหนยี่
เออ เออเออเออ
แต่งกูจ่าบุญ
เอาจ้าโดยจ้าโดย
ช่วยด้วยไปกู
อืม โอ้พี่น้องหิวข้าวจน
อืม
บ่ท่าทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ็ดบายเด้อ แทงบายฮะ
ติดงานก็เตาเลย
แต่งานก็โตเลยแทงจับนะ กูทำเปโลกะเรียงดอยเปโลกะเด
สำหรับคลิปนี้เองหน่อยจะขอจบคลิปปิดคลิปเด้อออกไป
กินข้าวก็ได้ลุง
โดย
กินน้ำกันนะ
กินพร้อมกันได้กิน
โอ้
เบาไหลเด้เบาไหล
แกงหน่อไม้ได้
โอ้ย
จำเนื้อก่อน
แจ๊ทางอายเพิ่น
เดี๋ยว
กินกังเวทในกินน้ำกัน
โดย เดี๋ยว
แต่บ่มีแปลกใจ
ปลาแดกก็ใช่ปลาแดกบุกไงอะนะ
เอาไปเด็ก อยู่เพื่อนเจ้าบ่มีบ่
ปลาแดกหนปกไว้ได้ละ ตักเอาไว้ให้ไม่เท้าหน่อยนึงแล้วก็พ่อ ใช่เนาะไม่ได้เลย ยัง
แปลกกี่แปลกนักหรอกเพื่อแอม
สำหรับคลิปนี้เองเดี๋ยวลุงหนวดจะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อน้องให้ทั้งน้องพรคน
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีมาขอไม่คืนนะเดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวลืมตลอด เนาะไอ้น้องพันธุ์มันใจ
พันเอ้ยพันเอ้ยยังล้างถ้วยเห็น
ฮะ
หา
ล้างถ้วยบ่
ไม้นั่นเลย
เดี๋ยวมาทางนี้กัน อยู่เข่าหรือว่าตาลายมันเป็นสั้นนะวะ เนาะ เนาะสำหรับคลิปนี้เองหนวดการให้ทั้งน้องคนเนาะดำลา ทั้งอีพีเลยเนาะ โดยสบายดีเด้ออยู่ดีแพงเด้อ เด้อเนาะ พี่น้องเลยก็ ขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะก็มาอัปเดต การอยู่การกิน ตามชีวิตวิถี บ้านนอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะความเป็นอยู่ของน้องพรน้องพันธุ์เพิ่น น้องเนาะหากาศมีแต่หาอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะก็ ร่ำรวยเพียงปังเว้อจะคุยคนสำหรับคลิปนี้สบายดี